แม่
คุณพี่คะ
โอ้ยแป๊บเดียวเสีย400,000เลยกู
ดิฉันหวังว่า คุณพี่จะไม่หูเบา ช่วยฟังหูไว้หูด้วย
พ่อ
พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ฉันไหว้พ่อได้จ้า
เอาจริงๆแล้วนะเรือนใหญ่เนี่ยกูก็บอกแล้วไงว่า มึงไม่ต้องขึ้นมา มึงก็ยังดื้อรั้นขึ้นมาจนเกิดเรื่องเกิดราวไม่เป็นไรวันนี้กูอารมณ์ดีเอางี้
ไม่ต้องกลัวนะลูก
พี่ขอคุยกับลูกหน่อยเป็นการส่วนตัวต้องอบรมกันเล็กๆน้อยๆแล้วไม่ต้องห่วงพี่ไม่ตบไม่ตีไม่แตะแม้แต่แอะเดียวเชื่อพี่
อย่าลืมคำสัญญา ที่พี่เคยให้ไว้กับฉันด้วยแล้วกัน
จ้ะ
แม่
สมชาย
สมชายมองหน้าแม่ยังไม่หายคิดถึงเลย แม่อย่าเพิ่งไปได้ไหม
สมชายฟังแม่นะลูก คิดซะว่าเป็นเวรกรรมของเจ้าเมื่อชาติปางก่อน
ออดอ้อนเหลือเกินกูรำคาญ
อะไรอ่ะ
แม่หวังว่า
อยู่เฉยมึงอะ
ชีวิตของเจ้า จะดีขึ้น สมชาย แม่เคยบอกกับเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าอย่าขึ้นมาที่เรือนนี้ เพราะเรือนนี้น่ะหมามันดุ เอาเถอะลูก
ยืนแป๊บเดียวเป็นหมาซะละ
แล้วแม่น่ะ จะรีบกลับมาหา อยู่คุยกับพ่อเขาสักพักนะลูกนะ
สมชายรักแม่นะ
แม่ก็รักลูกจ้ะ ดิฉันลาค่ะคุณพี่
รอพ่อแป๊บ
พ่อไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่โกรธไอ้ล้น
ครับ
มึงเคยเห็นเกมอะไรสักเกมไหม
เกมอะไรครับ
เขาเรียกว่าเกมเสี่ยมเขาควายให้ชนกัน
อ๋อเกมนี้ผมไม่รู้จักอ่ะมันเล่นยังไงครับ
เล่นยากหน่อยแต่สำหรับกูแล้วกูเล่นมาตลอดชีวิต เดี๋ยวมึงดูกูนะกูจะเล่นให้มึงดู
อ๋อ
แล้วมึงดูคอยดูผลลัพธ์ของมันว่า ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง
ได้ครับเดี๋ยวผมคอยดู
นั่งนิ่งๆห้ามพูดอะไรนะ อยู่เฉยๆ
ต้องนั่งนี่เลย
พ่อจ๋า
เป็นไงลูก
พ่อสั่งให้สมชายทำงานตั้งแต่เช้า สมชายยังทำงานไม่เสร็จ สมชายอยากมาหาแม่ แต่มาหาแม่ทีไร แม่ก็ร้องไห้ พ่อ สมชายอยากจะรู้ ว่าเวลาแม่ร้องไห้ แล้วพ่อก็ตีสมชาย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อไม่รักสมชายบ้าง
เดี๋ยวสมชาย
สมชายทำผิดอะไรหรือเปล่า
เปล่าลูกเปล่าเปล่า สมชายหาได้ทำผิดไหม แต่ที่พ่อต้องตีพ่อต้องตบ จนหลังเจ้าจนตัวเจ้าฟกช้ำดำเขียว ตัวเนี่ยมีแต่รอยไม่เรียว ก็ได้เพราะพ่อนั้นมีอดีตที่ฝังใจ
นั่น เอาอีกแล้ว
ไม่อยากพูด
โอ้โห
ไม่อยากจำแต่มันก็ติดอยู่ในสมอง
โอ้ย โอ้ยตอแหลจริงๆ
ชีวิตนี้สิ่งที่จำได้คือความคิดที่โหดร้ายในความ รู้สึกลึกๆ อะไร
เป็นไร
กูร้องไห้อยู่
ร้องไห้
กูร้องไห้
น้ำตา
เดี๋ยวก็ออกมาเองอ่ะ อยู่เฉยดิ มันมีเรื่องเล่าอยู่ลูก ก่อนที่เจ้าจะเกิด จะย้อนไปเล่าถึงในวันที่เจ้าที่แต่ง <laughs> พ่อแต่งงาน พ่อแต่งงานกับแม่เจ้า วันนั้นเป็นวันที่พ่อมีความสุขต่างคนต่างมีความสุขแขกเหรื่อมาที่บ้านพ่อมากมาย คนใหญ่คนโต ปู่ย่าตายายอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
นั่น
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังมีความสุขอยู่นั้น มีไอ้ผู้ชายคนหนึ่งมันบุกขึ้นบ้านมันบุกขึ้นเรือน ไล่ฆ่าคนนั้นไล่ฟันคนนี้ปู่ย่าตายายมันฆ่าเรียบ มีหนำซ้ำ <laughs> เห็นเสาต้นมันไหนเสาต้นนั้นนะเสาต้นนั้นนะ
เดี๋ยว
ต้นนั้นเลย <laughs> พ่อไม่อยากจะมองมัน แต่พ่อก็ไม่สามารถรื้อมันได้เพราะมันเป็นบ้านของพ่อ ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันจับเป็นลูกน้องขึงพืช
คุณครับ
ผูกอะไร
ต้นเรื่องไม่ได้เล่นอย่างนี้นะ
อยู่เฉยๆที่มึงเนี่ย
อ้าวไม่ใช่นะไม่เล่นงี้
กูบอกให้มึงดูเกมนั่งเฉยๆไง
ต่อไป
มันจับพ่อผูกไว้กับเสาลูก พ่อสู้ไม่ได้พ่อสะบึด
สะดุเดี๋ยว สะบึดอะไรอ่ะ
ก็สะบัด
สะบัด สะบัดก็สะบัดแหมสะบึด
สะบัดดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ผูกพ่อไว้กับเสา มันจับแม่ของเจ้า นี่แหละจังหวะที่เจ็บสุดๆจับแม่ของเจ้า อาแขนอาขากลางบ้าน มันทำยังไงรู้ไหมลูก
ออกกำลังกาย
ถุย
อาแขนอาขา
ฟังดีๆนะลูกทำใจดีๆอาจจะโหดร้ายกับความคิดไปนิดนึง มันจับแม่ของเจ้า ข่มขืนต่อหน้าพ่อ ทรมานที่สุด พ่อจ๋า ไอ้คนคนนั้นไม่ใช่ใคร
แต่งเรื่องเก่งจริงๆ
มันชื่อว่า ไอ้หมื่นเสน่ห์ และถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะลบปมในใจอยากให้พ่อกลับมารักอยากให้บ้านเรามีความสุข
สมชายรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ไม่ต้องบอกเห็นไหมล่ะ
สมชายสัญญา ว่าสมชาย จะตามฆ่ามัน
อะไรเนี่ย ไม่ใช่นะ
พอฟังพ่อ เราจบ เราจะมีลบ หลีกเลี่ยง ถึงมีความตาย
ฉันเกลียดแกร้องไห้จริง
เจ็บใจ
ก็ใครจะเสี่ยง เพราะว่ามันทำเยี่ยง ท้าสู้ จะขอสร้างกรรม ตามไปแก้ เพราะว่ามึง หลังแก แม่กู กูจะฆ่ามึง
สมชาย โอ้ แกอะไรของแกเนี่ย
โชคดี ขอให้ฆ่ากันได้
ทุกทุก วันวานเหมือนมันชีวิต พระพรหมประดิษฐ์ ชั่วดีบุญไม่นำพาทั้งวาสนาไม่มี ความจน มาขยี้ทุกอย่าง เป็นสาวบ้านป่า ไก่ตาชายคงหมดความหมาย กระมัง
อากาศสดชื่น โอ้ ย
เบญจวรรณ
ฉันมีชื่อเบญจวรรณ
กระลิ้มกระเลียกระลิ้มกระเลีย อะไร
อะไรมึงอีกุลมึงพูดอะไร
พี่กุล
ทำอะไร
มึงพูดอะไร
เอ้า
อ่ะ
พี่กุล
ฝันไม่ค่อยดีเลยเบญจวรรณ
เพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ยฮะ
ฝันว่าตัวเงินตัวทองขึ้นบ้าน
แหม
อีกุล
อุ้ยแล้วใส่ซะเหลืองเชียร์
คล้ายๆคล้ายๆมึงเนี่ยอีกุล
เพิ่งตื่นใช่ไหมฮะ
ตื่นนานแล้วทำกับข้าวอยู่
แหมตลอดเลยนะเอ้า
เบญจวรรณจ๋า
เบญจวรรณไหว้ด้วยจ้ะ
ไหว้พี่
ระวังนะ
ไหว้ลุงทำไม
ก็เบญจวรรณอายุน้อยกว่าเบญจวรรณก็ต้องไหว้สิจ้า
อีกุล
อะไร
ไปนั่งตีนบันไดแป๊บหนึ่งไป
รู้นะรู้นะ
อะไรของมึงอีกุลมึงรู้อะไรจังเลย
มึงจะกินไก่ใช่ไหมล่ะ
ไหนไก่กูไม่เห็นมีสักตัวไก่
อุ๊ยโอ๊ยอุ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
เอาอะไรอะไรอีกุลอะไร
เป็นอะไรน่ะ
อะไรอะ
นั่งดีๆบันไดบ้านมันก็ดี
เหมือนมีอะไรแทงอะทำไมมันเจ็บแป๊บ
เสี้ยนเนี่ยสิเสี้ยนบอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเมื่อวานบอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมึงนี่
อุ๊ยโอ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมันเสียวอะพอลงไปปุ๊บเหมือนมีใครบีบอะ
ดูให้ดีดูให้ดี
อุ๊ยคืออ๋อ โอ๊ย
นั่งทำอะไรอีกุล
ไข่ต้มต้มมากิน
แล้วโถ ไม่ต้องมาอะไรที่บันไดล่ะ
รู้นะคิดอะไรอ่ะ
อีกุลมึงอย่าขัดกูสิมึงรู้มึงก็เงียบไว้ มีตังค์ใช้ป่ะ
ไม่มี
ดีกูก็ไม่มีกูจะยืมซะหน่อย
แล้วมึงจะพูดทำไม
จะให้เบญจวรรณมันไปมั่ง
ลุง เป็นอะไรละจ๊ะเนี่ย
เบญจวรรณ
จ๋า
แต่งตัวสวยนะวันนี้
จริงเหรอเบญจวรรณก็คิดว่าเบญจวรรณสวยตั้งนานแล้วนะ
ใส่สีฟ้าแป๊ดเลย
ลุงมีอะไรเหรอจ๊ะเนี่ย
ค่ะ คือเรียกลุง เรียกลุง
ทำไมล่ะก็แก่ของเขาก็ต้องเรียกลุงอะสิ
จะลุงก็ลุงคือวันนี้พี่
อะ
เนี่ยพี่เลยไหมล่ะ
มีอะไรจ๊ะลุง
ลุง
แหม
อีคุณไปนั่งที่อื่นก่อนไปกูเขิน
เขินอีกแล้วมึงเนี่ย
เป็นอะไรของเขานะ
แหมอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้
ลุงเป็นอะไรเนี่ยมีอะไรก็พูดกับเบญจวรรณตรงๆก็ได
ไม่มีอะไรไม่อะไรคือที่มานี่คือจะมาเล่านิทานอะไรให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง
้ เล่านิทานเหรอ เบญจวรรณอยากฟังจังเลยอ่ะลุง
อีกุล
อะไร
บอกให้ไปนั่งที่อื่นมันอะไรโล่งเล่งโล่งเล่งอยู่เนี่ย
ก็บ้านอยู่ตรงนี้มึงจะให้กูไปนั่งตรงไหนล่ะเดี๋ยวกูปีนต้นไม้นะ
เอานะลุงอย่าไปสนใจพี่กุลเลย
นั่งตรงนี้ก็ได้
จะเล่านิทานให้ฟัง อยากฟังไหม
เบญจวรรณก็ต้องอยากฟังสิจ๊ะ
จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะจริงป่ะ
จริงสิลุง
คือพี
นิ่ทานเก่าๆอย่าไปฟังเลย
ลุงเนี่ย
น่าเบื่อ
อีกุลเหม มึงจะมาขัดเลยกูเนี่ย
กูน อนก็ได้กูหลับแล้ว
หลับไปเลย อีกุล อีกุล
เอา
หลับไปแล้วอีนี่บอกบทจะหลับก็หลับง่าย
ลุงมีอะไรจ๊ะ
คือจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งคือ แต่ เบญจวรรณต้องเป็นลูกคู่ให้ลุงด้วยนะ
เบญจวรรณเนี่ยนะ จะต้องไปลูกคู่ด้วย
เอาเป็นลูกคู่ด้วยไปงั้นนิทานมันจะไม่สนุกสนานเพลิดเพลิน
อ๋อ ได้จ้ะลุงเดี๋ยวเบญจวรรณลูก
เดี๋ยวอุ้ยจะโดนตัวพี่
อะ
ลุงอย่าเองเป็นสาวอย่ามาโดนตัวลุง
แหมลุงก็เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมฉันจะโดนไม่ได้
เดี๋ยวลุงก็แข็งไปหมดหรอก
อะไร
ใจมันแข็ง
อะลุงเล่านิทานให้เบญจวรรณฟังดีกว่าเบญจวรรณอยากฟังแล้ว
คือ แต่ต้องเป็นลูกคู่นะต้องเป็นจวันต้องพูดคำว่าแกแหละ
ได้จ้ะ แกแหละ
แกแหละ
โอ๊ยคำนี้เอง
นิดเดียวเองนะ
นิดเดียวได้
คือการละครั้งหนึ่ง
แกแหละ ได้ไหม
นี่แหละนี่แหละ มีผู้ชายคนหนึ่ง
แกแหละ
แน่เนี่ย ดีในหัวไวหัวไว มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่รูปร่าง สง่างาม
แกแหละ เป็นอะไรลุง
อาย
แหม
เขิน รักผู้หญิงคนหนึ่ง
แกแหละ
ที่อายุน้อยกว่า
แกแหละ
ผู้ชายคนนั้น
แกแหละ
อยากได้
แกแหละ
ผู้หญิงคนนั้น
แกแหละ
มาเป็นเมีย
แกแหละ
ผู้หญิงคนนั้นก็คือ
แกแหละ
เบญจวรรณ
อะลุงโอ๊ย
เกิด
เดี๋ยว พ่อเน
ไอ้แก้ว
อีกุล
ใครถีบมึง
ว้า แกแหละ
แหม มึงทำอะไรเนี่ย
อะไรทำอะไรที่ไหนโอ้ยลุ
มานี่ดิมานี่
เดี๋ยว
ลุงมันคิดไม่ดีนะฉันเห็นนะมันคิดไม่ดีเมื่อกี้ฉันหลับไปฉันเห็นแล้วมันคิดไม่ดีมันจะลวนลามลูกลุงนะ
ง อีกุลมึงหลับแล้วมึงรู้ได้ไง
ใคร
มึงหลับเมื่อกี้
กูได้ยินมึงเข้าฝันกู
แหมนี่
ไอ้แก้ว
ฮะ
อย่าให้เป็นอย่างที่กูคิด เมื่อกี้มึงทำอะไร
ก็คุยกับหลานมัน
อะไรแกแหละแกแหละอะไร
ก็เล่านิทานให้มันเล่น
เบญจวรรณลูกกูบอกแล้วให้รักเหมือนลูกเหมือนหลานไม่ใช่รักแบบไหนฮะ
ก็
ไอ้ลำพังมึงมันลูกเหมือนหลานได้ไอ้ลำพังลุงกับน่ะก็พอไหวอยู่
อุ้ย มาลุงมันคิดอะไรกับฉันอย่างนี้
ไม่ได้นะอีกุลอีกุล
แหม
อีกุล มึงยังไม่เลิกเรียกเสียงมึงอีกเหรอ
นี่
มันแสบคอ อยากกินโค้ก
อย่าทำแบบนี้อีก
ไม่มีอะไรหรอก
อยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจะคุยกับลูกฉัน
ไม่น่ามาเลยกำลังจะ
พ่อจ๋า
บ่นอะไร
บ้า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 
พ่อจ๋าเบญจวรรณไหว้ด้วยจ้ะ
จ้ะเบญจวรรณ
ผู้ตายแล้ว
เดี๋ยวพ่อ
คืออะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะพ่อทำไม
มาไหว้ลูกไหว้หลานยังไงเนี่ย
พ่อมาหาเบญจวรรณทีไรทำไมพ่อต้องไหว้เบญจวรรณด้วย
คือ ไม่ต้องคิดมาก
พ่อหลงหรือเปล่า
เป็นธรรมดา ผู้ใหญ่ เด็กไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้ตอบมันเป็นความเคยชินของเราตั้งแต่ไหนแต่ไรโบราณโบราณเขาทำกันมาแบบนี้ไม่ต้องเอะใจไม่ต้องแปลกใจหรอก
แกแปลกๆนะ
แต่ว่าพ่อทำอย่างนี้เบญจวรรณใจยูสั้นนะพ่อนะ
ใช่
อย่าคิดมากอย่าคิดมากมันเป็นการไหว้ตอบแทนเป็นการรับไหว้
จ้ะพ่อ พ่อจ๋าเบญจวรรณมีเรื่องจะมาบอกพ่อด้วยนะ
เบญจวรรณมีเรื่องอะไรจะบอกพ่อ
ก็เมื่อวานน่ะเบญจวรรณฝันด้วย ฝันว่าเบญจวรรณเนี่ยไปอยู่ที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่งแต่สวยมากเลยนะพ่อ เป็นปราสาท วังเป็นวังอ่ะพ่อแบบสวยมากเลยมีนางสนมคอยเลี้ยงล้อมเบญจวรรณตลอดเลยนะ เวลาเบญจวรรณเนี่ยอยากได้อะไรนะนางสนมก็เอามาให้ตลอดถ้าเวลาขาดใจนะพ่อนะ ตายสถานเดียว
อีหนู นี่ลูกพ่อฝันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่จ้ะพ่อ
โถ จะบอกคุณ
กินเยอะหรือเปล่า
เนี่ยนะโบราณเขาว่า คนจะเป็นอะไร ยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้น ราชธิดาไม่น่ามาระบนลำบากกับเราเลย โถ
พ่อ
ถ้า
พูดอะไรคนเดียวเนี่ยแกนี่แกยิ่งหลงนะลุง
ไม่ได้พูดคนเดียว
แล้วพูดกับใคร
คุยคนเดียวแล้ว
คุยกับแม่ซื้อ
โอ้ โหลุงรุ่นนี้แม่ซื้อยังอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ยังอยู่คุยกันทุกวัน
ซื้อไม่ไหวแล้วมั้ง
ฝันว่าอยู่ในเมือง
มึงได้ยินว่าอะไร มึงได้ยินกูคุยว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
จะไม่รู้พุ่มพำพุ่มพำพุ่มพำเฮ้ยอีกุล
หืม
แต่ไว้ใจลุงไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มึงรีบไปเก็บเกงในสังกะสีกูเลย
ทำไมอ่ะ
บ้ามึงจะเก็บทำไม
ลุงพึมพำพึมพำน่ากลัวจะไปรักกางเกงในกู
อุ้ยลุงเขาไม่เอาหรอกลุงเขาไม่นุ่งเกงใน
เอาเหรอ
รู้ได้ยังไง
ฮะ ก็ฉันเห็นลุงไม่ได้ซักเลยอ่ะ
นุ่งสิ
เฮ้ยแล้วเบญจวรรณฝันว่าไหนไปอยู่ปราสาท
ไม่เอาละ
ไปอยู่ที่วัง
ราชวัง แล้วโอ้ทำไมไม่ฝันไม่เล่าก่อนตั้งแต่4 โมงเช้า
ทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
พ่อ
วันนี้หวยออก
โอ้โห มึงเลยคิดแต่เรื่องหวย
มีวังวังก็ต้องมีวะกะ
กูถึงว่าสิในมือเขียนแต่เลข
แหม ให้อีกุลเฟสส่งไปอีกุลก็ไม่เฟส
นี่เล่น Facebook ด้วยเหรอเนี่ย
จะ เล่นเควสด้วย
โอ
จะแทง
้
เควส
แล้วเป็นไง
97ยังไม่ได้แทงเลย
แล้วถ้าออก97มาเป็นไง
โอ้โหนอนหงายพึ่งเลยยายกงยายเกตหงายพึ่งหมด
ไม่ดีไม่ดี หวยการพนันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดีต่อพวกเราด้วย
ไม่ดีเหรอ
เรายากเราจนทำมาหากินแค่นี้จะไปเล่น
แหมไม่ดีเห็นลุงตื่นแต่ตี
หวย
5เขียนเลยเป็นแถวเลย
เขียนอะไรเบอร์โทรเขียนเบอร์โทร
มึงไปเห็นได้ยังไง ลุงยังไม่ได้เขียนเลย
เหรอ
เขียนเบอร์โทรศัพท์
พ่อแต่ก็ช่างเถอะเบญจวรรณรู้มันเป็นแค่ความฝันแต่ถ้าเป็นความจริงนะเบญจวรรณก็อยากจะไปที่นั่นสักครั้งหนึ่ง
โอ้ยเป็นความจริงไม่ได้หรอกพี่ฝันหลายรอบพี่ไม่เคยเป็นจริงสักทีเลย
เอาเถอะ ฝันว่าอะไร
ฮะ
ฝันว่าอะไร
ฝันว่ามีผู้ชายมาข่มขืนแล้วไม่เคยตื่นมานอนคอยตั้งแต่เช้าหน้าบ้านน่ะยังไม่มีใครมาสักคนเลยอ่ะ
นี่ อีกุล
อย่าคิดแต่เรื่องแบบนี้นะ
ฝันที่เป็นจริงอย่างเดียวของมึงก็คือ
อะไร
ฝันเปียก
ฝันว่าฝนตกใส่เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเล่นกันละ ฟังพ่อให้ดีนะลูก ฝันดีหรือฝันร้ายมันไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ชาติกำเนิดของเจ้าเป็นใครมาจากไหน วันหนึ่ง เมื่อมีโอกาส ฝันนั้นอาจจะเป็นจริงก็เป็นได้
จริงเหรอจ๊ะพ่อ
ฟังพ่อให้ดีนะลูกนะวันนี้อยู่บ้าน พ่อเห็นทีว่าเบญจวรรณจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ปากเหี่ยวปากกามันเยอะไอคนนี้ก็จ้อง ไอคนนั้นก็จ้องเผลอไปไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะไปหาบ้านเช่าใหม่
บ้านเช่า
ให้สวยหรู ดูดีอย่างในฝันเลย
จริงนะจ๊ะพ่อ
จะพาลูกไปอยู่
พ่อสัญญานะ ไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน
ใช่ อยู่บ้านนะ
อยู่บ้านเดี๋ยวคอยอยู่บ้าน
เดี๋ยวเบญจวรรณจะรอที่นี่นะพ่อนะ
อยู่บ้านนะ
จ้ะ
ไป
ไปไหน
ถ้างั้นเองไปกับฉัน
ไปไหนอะ
ไปหาบ้านเช่าไง
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย
เป็นไร
ปวดท้องโอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวไปคนเดียว
เนี่ยแม่มึงไม่ต้องเล่น ปวดท้องเนี่ยคณะอื่นเขาเล่นแล้ว
เล่นแล้วเหรอ
เออเล่นแล้วไม่ต้องเล่นกูรู้ทันไปด้วยกันเร็ว
โอ๊ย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 แล้วเล่าให้กูฟังทำไมอะ
พ่อรีบกลับมานะเบญจวรรณจะรออยู่นะ
พ่อรีบกลับนะจ๊ะ
กูจะฆ่ามึง ต้องการฆ่ามึง
ไอ้หนุ่มดูท่าทางรีบร้อนจะรีบไปไหน
ด้วยผมขอโทษด้วย ตอนนี้ ผมต้องการไปฆ่าคน
จะไปฆ่าคนจะไปฆ่าใครกันแล้วมีธุระอะไรทำไมต้องไปฆ่าเขา
ที่ผมต้องการไปฆ่า เพราะมันทำร้ายแม่ มันขืนใจแม่ผม แม่สีนวล พร้อมด้วยพ่อขุนชนะ
และบุคคลที่เจ้าจะไปฆ่า บุคคลคนนั้นมีชื่อว่าอะไรเพื่อลุงจะรู้จัก
ไอสัตว์นรกคนนั้น มันชื่อว่าไอ้หมื่นเสน่ห์
หมื่นเสน่ห์ ถ้ามันมึงไม่ต้องไปตามหาใครแล้ว เพราะกูนี่แหละหมื่นเสน่ห์
ไอ้หมื่นเสน่ห์ไอ้สัตว์นรก ดีเลย กูจะได้ไม่ต้องออกแรงตามหาตัวมึง มึงทำร้ายแม่กู มึงขืนใจแม่ มึงไม่ค้นหรือเปล่าวะ
ไม่จริงกูไม่เคยทำเช่นนั้น มึงถูกเขาปั่นหัวเล่นเช่นจิงหรีด ถ้ามึงคิดจะเอาชีวิตกู ไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมเอาชีวิตมึงมาแลก
ถ้ามึงแน่จริงเข้ามา อย่าได้มีชีวิตอยู่เลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ แม่ แม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้ากำลังจะทำอะไร
แม่ตามฉันมาทำไม
ทำไม
แม่รู้หรือเปล่า ไอ้ผู้ชายตรงหน้า พ่อคุณชนะบอกมา มันคือคนทำร้ายแม่ ฉันจะฆ่ามัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ สมชาย ลูกรู้ตัวหรือเปล่า ว่าลูก กำลังจะฆ่าบุพการี
แม่พูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ
ผู้ชายคนที่ลูกกำลังจะฆ่า เขาคือพ่อของเจ้า
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอลูก
ฉันไม่เชื่อ พ่อของฉัน คือขุนชนะ แต่ไอ้หมื่นเสน่ห์ มันคือคนที่ทำร้ายครอบครัวของเรา
เจ้าฟังแม่นะ คนที่ทำร้ายครอบครัวของเรา คนคนนั้นไม่ใช่หมื่นเสน่ห์ แต่หมื่นเสน่ห์นะ คือพ่อของเจ้า ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่เชื่อ จะดูรูปแต่งงานของแม่กับขุนเสน่ห์
แม่
ขุนเสน่ห์คือพ่อของเจ้า ได้ยินไหมลูกเขาคือพ่อของเจ้า
แม่
สมชาย
แล้วทำไมแม่ไม่บอกฉันตั้งแต่แรก แม่แอบฟังอยู่ใช่ไหม แม่จ๋า
แม่บอกเจ้าไม่ได้จริงๆลูก
และไอ้ขุนชนะ มันทำอะไรแม่
ไอ้คนที่ทำร้ายทำลายครอบครัวของเรา ก็คือไอ้ขุนชนะ มันเป็นคนบังคับขืนใจแม่
มึงสั่งให้กูมาฆ่าพ่อตัวเอง มึงไม่ใช่พ่อกู กูจะไปฆ่ามึง
ใจเย็นลูก
แม่จะไปฆ่ามัน
สมชาย สมชายรอแม่ด้วย
แกเนี่ยเนอะ
ฝันไม่ค่อยดี เมื่อคืนฝันว่ามีคนถีบ
จริงไหมเนี่ย
จริง
ชาติชั่ว
โอ้สงสัยจะจริง
พยายาม อะไรวะ
ไอ้สมชาย
อะไรวะอย่างนั้นเหรอ กูรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มึงปั่นหัวกู มึงหลอกใช้กูให้กูไปฆ่าพ่อ มึงไม่ใช่พ่อของกู พ่อของกูคือหมื่นเสน่ห์ และในวันนี้ บุญคุณที่มึงเคยมีกับกูขอให้ขาดกัน กูจะมาฆ่ามึง
ไอ้สมชาย มึงจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อะไรวะ
อย่างน้อยเนี่ยท่านขุนเขาก็เลยเลี้ยงมึงมา
มึงพูดมีเหตุผล
จนมึงเติบโตมาทุกวันนี้
ทุก
ถ้ามึงฆ่าไปมันก็เป็นบาปแก่มึง
แก่ตัวกูหน่อย
พี่จะไม่ให้ผมฆ่า และใครจะฆ่ามัน
กูเองเดี๋ยวกูฆ่า
ไอชิบหาย นี่สองคนมึงจะเป็นศัตรูกูไงฮะ
รูปร่างกวนส้นตีนกูไม่ชอบ